บีจีแย้มคุยกับธีรศิลป์จริง ง้วนยันหวัง 1-2 คว้าโควต้า ACL ทันที ควันหลงหลังศึกบิ๊กแมตช์โตโยต้าไทยลีก 2020 นัดที่ 7 ของฤดูกาล ซึ่ง The Rabbit Blue Machine บีจี ปทุม ยูไนเต็ด สามารถบุกไปเอาชนะแข้งเทพ True Bangkok United 2-0 ได้ที่ True Stadium เมื่อวันที่ 27 กันยายนที่ผ่านมา ซึ่งภายหลังการแข่งขันนั้น โค้ชโอ่ง ดุสิตเฉลิมแสน เฮดโค้ชใหญ่ของ The Rabbit ตอบคำถามสื่อมวลชนเกี่ยวกับแนวรุกของทีมที่ยังทำประตูได้น้อยว่า ยอมรับว่ากองหน้านั้นยังจบได้ไม่คมมีโอกาสเยอะ แต่ก็ทำไม่ได้ ตอนนี้รอผู้บริหารยื่นซื้อกองหน้าตามที่เป็นข่าวไป ซึ่งทุกคนรู้ดีอยู่แล้วว่าเป็นใคร เป็นสไตล์แบบโป้งปิดบัญชีได้ ก็จะทำให้ทีมนั้นมีความสมบูรณ์มากขึ้น ผู้สื่อข่าวสอบถามไปยังโค้ชง้วน สุรชัยจุลภัทรพงศ์ผู้อำนวยการสโมสร บีจี ปทุม ยูไนเต็ด เกี่ยวกับการเสริมทัพตำแหน่งดังกล่าว ได้รับคำตอบว่าส่วนตัวแล้วเรื่องนี้ยังไม่ได้ทราบรายละเอียดมากนัก ถ้าตามข่าวก็มีแค่มุ้ยธีรศิลป์แดงดาเพียงคนเดียวเท่านั้น เรื่องนี้เป็นทางผู้ใหญ่เขาติดต่อกับทางญี่ปุ่นอยู่ แต่ว่าตัวเองไม่รู้อะไร ส่วนฟอร์มการเล่นของทีมนั้นนายสุรชัย จุลภัทรพงศ์กล่าวว่า จากฟอร์มที่ผ่านมาก็คงจะต้องเน้นประคองไปเรื่อยๆ เน้นความปลอดภัยไว้ก่อน และยอมรับว่ากองหน้าของทีมยังไม่ได้ดีเท่าขนาดนั้น แต่อย่างน้อยกองหลังไม่เสียประตูก็เป็นเรื่องที่ดี มันยังคงเป็นเพียงแค่ 2 เกมแรกเท่านั้นยังคงเป็นเส้นทางอีกยาวไกล และอีกอย่างหนึ่งทีมยังไม่ได้ทดสอบด้วยการถูกยิงนำไปก่อน มันก็เลยเล่นกันแบบที่เตรียมมาได้ แต่ถ้าหากโดนยิงนำไปก่อน แล้วจะต้องดันขึ้นมาเล่นเกมรับครึ่งสนาม จะต้องทำอย่างไรเป็นเรื่องที่ต้องดูอีกทีหนึ่ง ต้องยอมรับว่าตอนนี้ยังไม่เข้าที่เข้าทางเท่าไหร่ 2 เกมที่ชนะทีมใหญ่มานั้น รูปเกมก็สูสีไม่ได้เหนือกว่ามาก โค้ชง้วนก็ได้กล่าวให้สัมภาษณ์ผอ. The Rabbit ก็กล่าวปิดท้ายว่าสำหรับเป้าหมายตอนนี้ก็ยังคงหวังติดอันดับ 1 หรือ 2 ในเลกแรกให้ได้ก่อนเพื่อจะได้สิทธิ์ไปเล่น AFC Champions League 2021 รอบแบ่งกลุ่มทันทีแบบที่ไม่ต้องเล่นรอบคัดเลือก ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายเดือน คุณแอบเหงาที่เสาไฟ คุณวรพงษ์นิยมญาติ คุณคิวส์เปเปอร์มาเช่